โรงเรียนจันเจริญ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่สี่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้าสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน โดยมีนางสาววรวรรณคงธนะ ดำรงตำแหน่งครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนจันเจริญ ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ สาม ดาวจำนวน สี่ ด้าน ดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมสะอาดร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม ติดตามประเมินผลและสรุปรายงานผล นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง สร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและชุมชนโดยรอบโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ รับผิดชอบ พอเพียง มีจิตอาสา ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหาร มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม อัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพท โดยขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการ และการประเมินผลการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม Happy Model มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพท ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนจันทร์เจริญทุกคนมีความรู้ความเข้าใจคุณธรรม อัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอนโดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลและนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก เผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านที่สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วมอันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่นเอกสารแผ่นพับสื่อสังคมออนไลน์เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียง ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งชุมนุมชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนจันทร์เจริญ มีความมุ่งมั่นมุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียนบุคลากร และชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดี ที่ประเทศชาติต้องการ